สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันวีนารัตน์เลาหะภัคกุลกับรายการรอบอาเซียน รายการที่จะนำเสนอสาระน่ารู้ว่าด้วยความเชื่อมโยงของประเทศไทยกับภูมิภาคอาเซียน และไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากประชาคมอาเซียน วิกฤตพิษจากหมอกควันข้ามพรมแดนเป็นประเด็นระดับภูมิภาคที่เป็นวาระสำคัญและเร่งด่วนของประชาคมอาเซียนที่ต้องร่วมใจกันแก้ปัญหา เนื่องจากผู้คนหลายล้านคนยังคงได้รับผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมจากการเผาไหม้พื้นที่เพาะปลูกสำหรับอุตสาหกรรมประเทศไทยซึ่งได้รับผลกระทบจากวิกฤตหมอกควันจากประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนจึงต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกรมควบคุมมลพิษจึงได้จับมือกับเพื่อนบ้านในประชาคมอาเซียนเพื่อรับมือกับไฟป่ามุ่งสู่เป้าหมายอาเซียนปลอดหมอกควันจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันค่ะ
กรมควบคุมมลพิษการทำงานเกี่ยวเรื่องหมอกควันข้ามพรมแดนนะครับทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยหลักๆก็คือเรามีหน้าที่การติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับแต่พอเกี่ยวกับหมอกควันข้ามพรมแดนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่มลพิษภายในประเทศเราแล้วเราก็มีการติดตามตรวจสอบมลพิษที่ข้ามมาจากที่อื่นๆนะครับในที่นี้ข้ามพรมแดนก็ก็จะเป็นทางด้านประเทศอาเซียนด้วยกันที่เรามีปัญหาเราก็ต้องมีการประสานงานกันหน่วยงานภายในประเทศรวบรวมแนวทางรวบรวมวิธีการต่างๆในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้วเอาไปประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้มีการข้ามพรมแดนในลักษณะที่มลพิษในลักษณะนี้ต่อไปครับในเครือข่ายสำหรับในภายในประเทศไทยนะครับก็มีหน่วยงานกรมกองต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับคือทุกคนต้องเข้ามาร่วมกันในการแก้ไขปัญหาเพราะว่าเราทราบว่าปัญหาเรื่องหมอกควันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกคนจริงๆยุทธศาสตร์เนี่ยเราตั้งเป้าอยู่แล้วครับว่าเราจะต้องไม่ให้มีปัญหาเรื่องหมอกควันข้ามพรมแดนเพราะฉะนั้นการแก้ไขภายในประเทศเนี่ยก็เป็นส่วนหลักที่เราจะต้องดำเนินการ เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยเราไล่ตั้งแต่ระดับนโยบายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลงไปแก้ไขตั้งแต่ต้นตอว่าใครเป็นสาเหตุใครเป็นต้นกำเนิดในการดำเนินงานแก้ไขปัญหาอันนั้นก็คือเป้าหมายหนึ่งที่เราทำเป็นนโยบายไว้จริงๆที่สำคัญที่สุดก็คือภาคประชาชนภาคสังคมนะครับอันนี้ต้องต้องเข้ามาช่วยในการดำเนินงานด้วยเพราะเขาอยู่กับปัญหาอยู่แล้วแล้วเขาเป็นผู้ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นแนวทางในการดำเนินงานเหล่านี้เนี่ย ถ้ามีประชาชนมีกลุ่มสังคมมีกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่อยู่ในพื้นที่ที่มาช่วยกันผลักดันจะสามารถทำให้การแก้ไขปัญหาได้เร็วมากขึ้นกลไกขับเคลื่อนข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยมลพิษหมอกควันข้ามแดน ที่เราดำเนินการกันอยู่ทุกวันนี้ปกติเราจะมีการประชุมทุกปีนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเราจะมีการมาเสนอผลงานหรือแนวความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาของทุกประเทศนะครับว่าเป็นอย่างไรส่วนหนึ่งคือผลผลิตจากการเกษตรที่หลังจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วจัดการเศษวัสดุการเกษตรเหล่านี้โดยวิธีการเผา มีหลายครั้งก็คือว่ามีการอบรม มีการสัมมนา แล้วมีการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมเนี่ยเข้ามาติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการคือกลุ่มที่ทำให้เกิดปัญหา ก็เป็นที่เป็นต้นเหตุของทำให้เกิดสถานการณ์หมอกควันข้ามแดน ทั้งกลุ่มเกษตรกรเอง กลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่ทำให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือเขาแนวทางในอนาคตที่เราจะดำเนินการนะครับ เนื่องจากว่าเราทุกประเทศเรามองเห็นประโยชน์เกี่ยวเรื่องในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เรามีนโยบายนะครับอาเซียนปลอดหมอกควัน เราจะต้องทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ แต่ละประเทศใครมีข้อดีหรือใครมีแนวทางอะไรเนี่ยจะมาสนับสนุนกันในการแก้ไขปัญหา มีการยกระดับเรื่องค่ามาตรฐาน มีการยกระดับเรื่องการปฏิบัติการในการแก้ไขปัญหา การที่เรารวมกลุ่มอาเซียนเนี่ยจะทำให้การทำงานต่างๆของเราเนี่ยเป็นไปอย่างเข้มแข็งและรวดเร็วมากขึ้น แล้วมีแนวทางในการทำงานร่วมกันอย่างชัดเจนนะครับ ทุกคนมีความจริงใจต่อกันอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องหมอกควันเหล่านี้เนี่ยมีผลกระทบต่อประชาชนต่อสุขภาพของทุกคนอยู่ เพราะฉะนั้น การดำเนินการร่วมกันทั้งสิบประเทศก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างรวดเร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้นในกลุ่มอาเซียนนี่ก็เป็นแนวทางที่ดีในการที่ทำงานร่วมกัน เพื่อเป็นการบรรเทาสาธารณภัยและความผาสุกของประชาชนในย่านอาเซียนต่อไป
ชัดเจนนะคะว่ากรมควบคุมมลพิษได้มีการแก้ไขปัญหาวิกฤตหมอกควันจากควันพิษที่ส่งผลกระทบกับสุขภาพและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยการบริหารจัดการแบบเชิงรุกโดยการประสานความร่วมมือกับประเทศสมาชิกอาเซียนที่เกี่ยวข้องในทุกมิติอย่างยั่งยืนและเป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อสร้างความผาสุกตลอดจนสุขภาวะที่ดีของประชาชนในภูมิภาคอาเซียนไปพร้อมๆกันค่ะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกันค่ะ สัปดาห์หน้ารอบอาเซียนจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจประเด็นอะไร อย่าพลาดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ